มิว นิษฐาโพสต์ภาพน้องมารินช็อตนี้ชาวเน็ตหลุดโฟกัส คุณย่าคุณยายหน้าเหมือนกันสุดๆ มีโมเมนต์ให้แฟนคลับได้ยิ้มกันแก้มปริตลอดตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับสมาชิกบ้านคูหาเปรมกิจของนางเอกสาวซุปตาร์มิว นิษฐากับสามีหนุ่มนักธุรกิจโปรไฟล์หรูไฮโซเซนต์ ธราภุชโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโพสต์ล่าสุดที่ถูกนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมของมิว นิษฐาเองเพื่ออวดความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวตัวน้อย น้องมารินที่กำลังเล่นซนอยู่กับคุณแม่คนสวย และก็มีคุณย่าคุณยายรุมล้อมมอบความรักให้แบบเต็มเปี่ยม แต่นอกเหนือไปจากแฟนๆ จะเข้ามาชื่นชมในรอยยิ้มหวานๆและแก้มกลมเด้งของน้องมารินแบบจุใจแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งจุดโฟกัสที่ทำเอาหลายคนนั้นต้องทักเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ ความสวยเป๊ะประหนึ่งฝาแฝดของคุณย่าคุณยาย จนต้องสาดคอมเมนต์ชมกันรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณยายกับคุณย่าเหมือนฝาแฝดกันเลยค่ะ คิดเหมือนกันเลยค่ะ หน้าคล้ายกันมาก คุณยายกับคุณย่าคล้ายกันมากเลยค่ะ และอีกมากมาย แถมงานนี้ทุกคนนั้นยังพร้อมใจกดไลค์ให้กับความน่ารัก ความอบอุ่นของสมาชิกครอบครัวคูหาเปรมกิจกันอย่างคลึกคลักกันเลยทีเดียว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ